ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกทุกคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จะหลดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆหลับตาค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างว่าง แล้วก็ มาสมมุติว่า ภายใน ร่างกายของเรานี้นะ ปราศจากอวัยวะ สมมติว่าไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้เป็นที่โล่งๆว่างๆเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งว่าง เหมือนลูกโป่งที่เราอัดลมเข้าไปนะจ๊ะ กลวงภายใน เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งว่างกลวงภายใน คล้ายท่อแก้ว ท่อเพชร ใส ใส แล้วเราก็น้อมใจมาหยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ โดยสมมติว่าเราเหยียบเส้นด้ายมา2 เส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่ง เราจะต้องทำความรู้จักเอาไว้ให้ดี เพราะว่าจะเป็นที่ หยุดใจของเราเนี่ยอย่างถาวร ใจของเราจะต้อง มาตั้งมั่นไว้ตรงนี้ แล้วเราจะได้พบกับความสุขที่แท้จริง เราจะเข้าถึงพระรัตนตรัย ซึ่ง มีอยู่ในตัวของเรา เป็นที่พึ่ง ที่ระลึกอันสูงสุดของเรา สิ่งอื่นไม่ใช่ เพราะฉะนั้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ต้องทำความรู้จักกันเอาไว้ แต่ในแง่ของการปฏิบัติจริงๆแล้วก็ เราไม่ต้องไปมัวควานหา ศูนย์กลางกายฐานที่7เราก็ทำความรู้สึก ว่าใจของเรานะ มาอยู่ในบริเวณกลางท้อง อย่างนี้ไปก่อน นึกว่าใจอยู่ในกลางท้องอย่างนี้ไปก่อน พร้อมกับกำหนดบริกรรมมณิมิต คือนึกในใจ เบาๆอย่างสบายๆถึงดวงแก้วใสๆหรือเพชรสักเม็ดหนึ่ง ที่ใสๆกลมครอบตัว เหมือนดวงแก้วกายสิทธิ์ที่เจียระไนแล้วนั่นแหละ ขนาดใหญ่เล็กก็แล้วแต่ใจเราชอบ หรือจะนึกเป็นพระแก้วใสๆ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ขนาดก็เช่นเดียวกัน เล็กใหญ่ก็แล้วแต่ใจเราชอบ เพื่อให้เป็นที่ยึด ที่เกาะของใจเรา เพื่อให้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา ใจของเราจะได้ไม่แวบไปคิดเรื่องอื่น พร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา ว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง โดยให้เสียงของคำภาวนา เป็นเสียงที่ละเอียดอ่อน ดังออกมาจากในกลางท้องของเรา ทุกครั้งที่เราภาวนา สัมมาอรหัง เราก็อย่าลืมต้องตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ในกลางดวงใส ไปด้วย หรือตรึกนึกถึง พระแก้วใสใส หยุดอยู่ในกลางพระแก้วใสใส อย่างนี้ไปด้วย ประคองใจของเราเนี่ย ให้อยู่กับบริกรรมนิมิต ในกลางท้อง แถวแถวบริเวณฐานที่7ตรงนั้นน่ะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่อย่าตั้งใจมากเกินไป อย่าตั้งใจมาก โดยพยายามจะไปบังคับให้ใจมันหยุดมันนิ่งมันสงบ หรือพยายามจะไปเค้นภาพ ให้มันมาปรากฏให้ชัดเจนเหมือนเราลืมตาเห็นวัตถุภายนอก ถ้าทำอย่างนี้เนี่ยจะมีปฏิกิริยาที่ร่างกายเนี่ย มันจะบอกเรา ว่าตอนนี้เรากำลังปฏิบัติไม่ถูกเพราะเกิดอาการเกร็ง ตึง นั่งแล้ว มันไม่มีความสุข มันน่าเบื่อหน่าย ถ้าหากว่ามีปฏิกิริยาบอกมาอย่างนี้แล้วเนี่ย รู้สึกอย่างนี้แล้ว อย่าฝืนทำโดยวิธีการผิดๆอย่างนั้น ตั้งเริ่มผ่อนคลาย ได้ลืมตาขึ้นมาสักนิดหนึ่ง พอเยอะเปลือกตาขึ้นมาสักหน่อย แล้วก็ค่อยๆปรับระบบประสาทกล้ามเนื้อใหม่ ผ่อนคลาย ให้กล้ามเนื้อเนี่ยผ่อนคลาย แล้วเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆ วัตถุประสงค์เราต้องการแค่ให้ใจเนี่ยหยุด นิ่งอย่างเดียว ให้ใจเนี่ยหยุดนิ่งๆนิ่งอยู่ในฐานที่ตั้งดั้งเดิมของใจ เพราะหยุดนี่แหละ เป็นตัวสำเร็จ หรือทำให้เราประสบความสำเร็จ ในการเข้าถึงดวงธรรมภายใน ถึงกายในกายและ พระธรรมกายในตัว ถ้าผิดจากนี้ไปแล้วไม่ใช่ ใจต้องหยุดต้องนิ่งอย่างเดียวนี่แหละ จึงจะเข้าถึงได้ ต้อง จับหลักตรงนี้ให้ได้นะลูกนะ พอเรารู้หลักการอย่างนี้แล้วก็เหลือแต่วิธีการ วิธีการนี้เราก็จะต้องฝึกฝนเอา วิธีการที่ถูกต้องก็คือ ต้องไม่ตึงเกินไปและอย่าหย่อน ตึง ถ้าตั้งใจมากเนี่ย มันจะเกร็งมันจะ ไม่สนุกอะนั่งแล้วมันไม่อร่อยอะ มันเบื่อ หย่อนเกินไปคือ มันจะเคลิ้มมั่ง ง่วงมั่งหลับมั่งฟุ้งมั่ง ไปเรื่อยเปื่อยเลย ถ้าพอดีเนี่ยมันจะเกิดความพึงพอใจ กับการวางอารมณ์อย่างนี้ ปฏิกิริยาที่ร่างกายก็คือมันจะรู้สึกโล่ง ตัวเริ่มโล่งไม่ทึบ เริ่มโปร่งเบา สบาย เบาสบายตัวมันพองๆขยาย จนกระทั่งกลืนไปกับบรรยากาศ ตัวมันหายไปเลย แล้วก็มีความรู้สึกว่า เวลามันหมดไปเร็ว เราไม่อยากออกจากอารมณ์นี้เลย อยากอยู่ตรงนี้ไปนานๆแม้ยังไม่มีปรากฏการณ์ใดๆเช่นมีภาพให้เห็นเนี่ย เราก็ไม่เดือดเนื้อร้อนใจนะ อยากอยู่นิ่งๆนานๆแม้ไม่เห็นอะไรก็ตาม อย่างนี้ถูกหลักวิชา อย่างนี้จึงจะถูกหลักวิชา เนี่ยเรามาปรับปรุงในเบื้องต้นให้มันได้กันซะก่อนเนี่ย แต่ทำเป็นและไม่เป็นมันอยู่ที่ตรงนี้ ถ้าหยุดแรกได้ หยุดสองหยุดสามหยุดสี่หยุดถัดๆกันไปมันก็ง่าย เพราะฉะนั้นตอนนี้ลูกทุกคนต้องขยับเนื้อขยับตัวให้ดีนะลูกนะ แล้วก็ปรับใจต้องเบาสบาย เราคุ้นเคยกับ ชีวิตประจำวันของโลก ภายนอก มากกว่าเราจะได้อะไรมาเนี่ยมันต้องต่อสู้ ต้องต่อสู้ต้อง ใช้กลยุทธ์ทุกวิธีทาง ต้องใช้ระบบการคิดนึก อะไรต่างๆเหล่านั้นเรามีความคุ้นเคยอย่างนั้นนะ แต่ถ้าระบบความรู้ภายในเนี่ยมันตรงกันข้ามกันนะลูกนะ เราต้องจับหลักตรงนี้ให้ได้ซะก่อน วิธีภายนอกมันก็เหมาะกับโลกภายนอก วิธีแสวงหาพระภายใน มันก็ต้องเหมาะสำหรับ วิธีนี้ มันตรงกันข้ามกัน จะไปเอาวิธีการ ข้างนอกมาใช้กับ การแสวงหาพระรัตนตรัย อย่างนั้นนั่งไปล้านปีก็ไม่ได้ผล เพราะนั้นต้องทำให้ถูกหลักวิชา จับหลักตรงนี้ให้ได้ซะก่อน ตอนนี้เราเข้าใจดีแล้วว่าภายในตัวเราเนี่ย มีดวงธรรมมีกายในกายมีพระรัตนตรัยในตัว เราก็เข้าใจแล้วว่า จะต้องเริ่มต้นที่ฐาน ที่7ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เราเข้าใจว่าต้องประกอบบริกรรมนิมิตกับบริกรรมภาวนา ควบคู่กันไป หลักการตอนนี้เราเข้าใจแล้วเนี่ย ก็เหลือแต่วิธีการตอนนี้นะลูกนะปรับเอานะ ฝึกเอา ค่อยๆ ปรับลงไปใจเย็นๆเราไม่ได้เป็นนั่งแข่งกับใครนะ แม้กระทั่งกับตัวเราเองเราก็ไม่ได้แข่ง แต่ว่าเรากำลังจะฝึกในปัจจุบันเนี่ย เดี๋ยวนี้ ว่าจะให้มันหยุดให้มันนิ่งอย่างสบายๆเท่านั้นแหละ การฝึกใจให้หยุดนิ่งเพื่อให้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวนี้ หรือเรียกว่าการปฏิบัติธรรมนั่นนะ ก็คือการแสวงหาความพอดีนั่นเอง คือการแสวงหาความพอดี ถ้าเราวางใจได้พอดีเราก็จะมีประสบการณ์ภายใน ใจมันก็จะไปหยุดนิ่งอยู่ที่ฐานที่7แล้วมันจะสปาร์กเป็นแสงสว่างขึ้นมาเลย สว่างเกิดขึ้น เมื่อเราเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวแล้วนะ เราก็จะดำรงชีวิตอยู่ด้วยความพอดี เราจะรู้จักคำว่ากินอยู่แต่พอดี เป็นอย่างไร มีชีวิตระดับไหนที่มันพอดี และทำให้เกิดความพึงพอใจ จนไม่อยากจะได้อะไรที่มันนอกเหนือจากนี้ แล้วก็อยากจะดำเนินชีวิตของตัว ให้เป็นประโยชน์ต่อโลก เพราะฉะนั้นมาสำคัญที่หยุดแรก นะลูกนะหยุดแรกนี่สำคัญทีเดียว ประคองใจเอาไว้ให้ดีค่อยๆทำสิ่งที่ใครเคยทำได้ สิ่งนั้นเราก็ต้องทำได้ เด็กๆเนี่ย เขาฝึกใจหยุดนิ่งน่ะง่ายเพราะเขาไม่ได้คิดอะไร บอกให้วางใจนะเขาก็ทำใจให้มัน innocent ไม่ง่าย แล้วก็ปรุงใจให้สบาย ให้หยุดนิ่งลงไปในกลางท้อง เดี๋ยวก็มีประสบการณ์มาให้ดู มีแสงสว่างเกิดขึ้นบ้าง มีดวงใสๆเกิดขึ้นบ้าง เห็นตัวเองบ้าง มีองค์พระใสๆเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นให้ สังเกตดู ว่าถ้าเรานั่งแล้วเกิดความพึงพอใจดังกล่าว ในการโล่งโปร่งเบาสบาย นั่นถูกต้องแล้ว โดยจากนั้นก็คือ ทำอย่างนั้นน่ะเรื่อยไปเรื่อยๆปล่อยให้มันเป็นไปอย่างนั้น อย่างที่มันอยากจะเป็นน่ะ คือปล่อยไปนิ่งอย่างเดียว มีแสงสว่างให้ดูแล้วก็ดูมีความมืดให้ดูแล้วก็นิ่งอย่างเดียว แสงสว่าง มาก็นิ่ง มีภาพอะไรมาแล้วก็นิ่งหยุดก็นิ่งอย่างเดียวนี่แหละ ทำอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นนะลูกนะ เช้านี้อากาศกำลังสดชื่น เหมาะสมในการปฏิบัติธรรม มาฝึกตรงนี้ ปรับใจของเราให้ดี ขยับเนื้อขยับตัวให้ดีแล้วก็เราต้องพร้อมเสมอสำหรับการ เริ่มต้นใหม่อย่างถูกต้อง หากว่าเราทำไม่ถูกวิธีนะ เราจะต้องพร้อมเสมอสำหรับการเริ่มต้นใหม่ อย่างถูกต้อง แบบนักเรียนอนุบาล ต้องพร้อมอย่างนี้ อย่าท้อใจอย่าน้อยใจ อย่าไปนั่งแข่งกับใครแม้แต่ตัวเราเอง จะไปคาดหวังว่าเราจะต้องนั่งวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวาน อย่าไปบังคับใจให้มันนิ่ง หรือเค้นภาพไอ้ทะลักมาในท้องอะไรดังกล่าวตั้งแต่เบื้องต้นที่ได้กล่าวมาแล้ว เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปให้ลูกทุกคน ประคับประคองใจให้หยุดนิ่ง หยุดนิ่งแหละคือความยิ่งใหญ่ที่ไม่มีสิ่งใดจะมาเสมอเหมือนได้ ต้องหยุดต้องนิ่งให้ได้ อย่างสบายสบาย เช้านี้ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะลูกนะ